เอนจริงซึ้งใจในแบบซึ้งใจแทนแทันที่โมจริงค่ะคือแบบคือไม่ว่าจะแบบทุกสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำให้หรือแม้กระทั่งแบบได,ไ,ดได้เหตุภาพที่พีมคนตั้งใจกับคโมจะรูซึ้งใจแทนถ้าพาจิตใจเชียร์ในวันนี้มันเปยังไงบ้างมันไม่มันมันเลยมันมีแต่คำว่าคิดถึงนะันะค่ะม,มีแต่คำว่าคิดถึงเพราะว่าวันนี้คือเชียร์เชื่อว่าวทุกคนมาสนด้วยด้วยความรักด้วยความเจตนาหวังดีให้ให้ ให้ทุกอย่างออกมาเป็น,ปนงานที่สมบูรณ์ที่สุดดีที่สุดสําหรับพี่โมนะคะแล้วก็เป็นความตั้งใจดีของทุกคนที่มาส่งซึ่งึงเราก็ขอเป็นส่วน่ที่เป็น,ปนคนนั้นด้วยเมื่อวานเห็นว่าเพิ่งมีการรวมตัวกับแก๊งเพื่อนเป็นการกิราคนรักด้วยเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจทำอะไรให้กับโมใช่ไหมคะต้องบอกว่าจากที่เม,มื่อวานมีีคนได้เห็นว่าแก๊งเ,เป็นจากกีออราคนรักได้รวมตัวกันนะคะคือพี่ซีพี่ซีศิวัตรเขามี ีรายการชีวิตฟู้ดนะคะท,ที่ที่ตั้งใจว่าพวกเราเบญจาเนี่ยมาร่วมร่วมร่วมกันทําอะไรเพื่อส่งชีวกัน,ก,น mm hmm. ก็เพราะว่า mm hmm. คือเรื่องนี้จะจะ20ปีแล้วด้วยแล้วก็เป็นจุดก,กำเนิดที่พวกเราทุกคนได้ได้เจอกันแล้วก็เป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเรามีความรักความผูกพันกันมากๆค่ะแล้วต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็บางคนก็เหมือนอาจจะไม่ได้ ทำงานในวงการแล้วหรือว่าแบบมีมีเส้นทางชีวิตที่ต้องบอกว่ากระจายหายกันไายอะคะ่ะแต่ว่าพอแค่บอกว่าจะมารวมตัวกันทาอะไรให้พี่โมโทุกคนก็ก็รวมตัวกันได้เลยเร้ยอ,อกมที่วางไว้ว่า,าอะไรนะคะ่ออใชค่ค่ะเพราะว่าพี่บิ๊กพี่บิ๊กพุทธิศักดิ์เขาก็ตั้งใจกดอกไม้ไปไปวางไว้ที่ท่าเรือด้วยก็เหมือนเป็นตัวแทนของเราด้วยแล้วก็ดูคือก็มีร้องเพลงบางเพลงให้ให้กับพี่โมก็คือเป็นเพลงที่เราได้เห็นเห็นพี่โม อยู่ปักเพลงนั้นเป็นเป็นครั้งสุดท้ายก็ค ri, But, ือจากนี้ไปจนวินาทีน huh> ี really ้เกิดโตมาด้วยกันตั้งแต่แรกเริ่มเข้าวงการจนถึงอันนี้ก็คือเป็นเกือบยี่สิบปีแล้วไม่ใช่เพื่อนคนนึงต้องการไปแบบนี้ตัวเพลงเราเป็นยังไงก็พยายามมองมองเรื่องคำว่าขจัดเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติแหละค่ะแต่ว่าแค่มันเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปสําหรับเราที่เรารู้สึกเท่านั้นเองค่ะคือยอมยอมแล้วว่าทุกวันนี้มันยังมีความเสียใจแหละแต่ว่า เราเราก็มองความเสียใจเป็นความเป็นความคิดถึงอ่ะเป็นความแบบเหมือนคิดคิดถึงแต่สิ่งดีดีมิตรภาพดีๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะเยร์เชียร์เชียร์เชื่อว,ว่าทุกคนก็จะคิดถึงพี่โมแต่ในเรื่องดีๆค่ะที่ปรณีคือการที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเรื่องต่างๆมันยังเี็นความรู้สึกของเราสำหรับเชียร์คือในในตอนนี้นะคะคืออยากอยากรออยากรอทุกข้อสรุปที่ที่มีเหตุและผลที่ชัดเจนนะคะเพราะว่า ตลอดตลอดทางที่ผ่านมาคือมันมักจะมีขถาวเนาะมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราฟังแล้วเราก็สงสัยในกระบวนการหรือว่าสงสัยในคาให้การหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าณวันนี้คืออยากให้ทุกอย่างที่สรุปออกมาเนี่ยเป็น, <S <S เ,ปนเป็นข้อที่ทุกคนฟังแล้วมันดูเป็นเขตุเป็นผลที่ชัดเจนไม,ไม่ไม่มีเง, sweets, งื่อนงำไม่มีข้อสงสัยนะคะได้ได้แต่หวังอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเชื่อว่ามัน ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เต็มที่อะคะ่ะแม้กระทั่งทุกคนที่ที่ให้ความสนใจกับเขาเนี้ก็พร้อมที่จะสืบหาความจริงกันทั้งนั้นแหละเพื่อ <c oughs> เพื่อ <c oughs> เพื่อ <c oughs> ผู้หญิงคนนี้นะคะก็ก็อยากให้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยสรุปออกมาด้วยด้วยข้อเท็จจริง <c oughs> ที่เป็นเหตุเป็นผลและมีความเิดความที่สุดค่ะเกับวว่าาไนีอะไรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ต้อง ม,มีมีความติดตามอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับพัวเชียชเพราะว่าเชียเชียรอรอดูรอฟังอยู่ตลอดแต่ว่าทั้งนี้ทางนั้นในในบางข้อที่ที่มีออกมาให้เราได้ได้เห็นกันอะไรแบบเนี้ยบางบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ในส่วนของทางกระบวนการที่ออกมาตอบื่องมี้โวยตรงเพะนั้นแล้วคือเชียถูกบอกว่าเชียไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้แบบว่าเออเอ็นเอียงอะไรแต่ว่าเราเราขอแค่ว่าเมื่อคำที่ออกมาอยากเป็นทางการข้อแถลงการอยางเป็นมีการ ข้อสรุปเนี้ยเป็นข้อที่ชัดเจนได้ไหมได้จ้ะที่แบกับแินกับแม่ไปเที่ยวเมื่อไหร่ต้องยอมรับว่าด้วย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 ชีวิตเส้นทางที่มันแตกต่างกันไปคือก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าข้าตากัะโดรโเจอก็ผานทางคือต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะเนี่ยมันก็มักจะเป็นในกองถังนะพ่แต่ว่า ใน,ในในในหลังใครเรียกว่าอะไรอะเบืบ้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการคุยกันในการอะไรที่แบบเราไม่เจอหน้ากันอะมันก็ยังมีการคุยกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ชีชีเชียร์เสียดายแบบเสียดายมากๆเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วงช่วงช่วงที่เราจะทําละครกระสือล้ำซิ่งอะคะ่ะจริงๆคนหนึ่งที่เชียร์นึกถึงมากๆเลยแล้วก็ อยากอยากให้ร่วมงานกันอยากได้มีโอกาสกลับมาทํางานแกะคลิที่โมเราเราติดต่อที่โมไปเราคิดถึงอนะ่ะเราอยากแบบเอออยากได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองถ่ายครั้งหนึ่งเลยเงี้ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาอะไรเงรี้ยคบะแต่ก็ณตอนนั้นเนี่ยคือเออเชียยังเสียดายอยู่เดยว่าเชียเชียนาจะซื้อเพราะมากกว่ามาี้ลิงเงี้ยเพราะว่า เราเราไม่เคยรู้เลยว่าช่วงที่เราไปติดต่อเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาเองสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่มากย่ำแย่ย่ำแยแ่เรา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 น่าจะตื่นเขาขากางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีวิธีในการหวอดล้อมะอะไรก็ได้ให้เขาแบบมารับเรื่องนี้นะคะ่ะมันแต่ว่าเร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 า,เราพลาดไปจริงเป็นเรื่องที่เสียเสียดายมากเสียดายมากเลยครับ กับพี่โมเองน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราคิดถึงเขาอ่ะว่าเรายังยังนึกถึงอยู่ตลอดนะคะมันไม่มีอะไรที่จะไม่นึกถึงนไม่มีเหตุผลอะไรเลยได้แต่คิดถึงได้แต่เออเมื่อวานไปถ่ายด้วยกันยังพอมองไปรูปพี่โมเราก็ยังคิดยู่เลยว่าเรื่งองจริงหรือว่าแบบมันสวยขึ้นแล้วจริงๆงหรออนะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันรู้สึกเร็วไปจริงค่ะแต่ว่าก็วันนี้ก็เชื่อว่าที่โมลรับรู้แหละว่าพวกเราทุกคนคิดถึงอาคาัคมากเชียชร์ว่าคิดถึงพีมากก็พูดอยู่ตล,ลอดว่าคิดถึงนะคิดถึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย